คณะกรรมาธิการสิทธิสมาชิกวุฒิสภาเรียก 4 หน่วยงานหารือปมขายสลากกินแบ่งเกินราคา วันที่ 23 มกราคม 2566 ที่รัฐสภา มีการประชุมคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา ที่มีนายสมชายแสวงการ สมาชิกวุฒิสภาเป็นประธานการประชุม เพื่อพิจารณาปัญหาการจัดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์โดยเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค และผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมหารือ ต่อมาเวลา 12:15 น.นายสมชายแถลงการภายหลังการประชุมว่า เบื้องต้นเราจะดูการดำเนินการที่ผิดกฎหมายคือการขายสลากเกินราคาที่อ้างว่าเป็นค่าบริการโดยทางสตช.สามารถดำเนินการคดีได้โดยอาศัยประสบการณ์ ส่วนเรื่องการปิดเว็บไซต์ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ขอปิดไปแล้ว 15 เว็บไซต์ ส่วนที่เหลือน่าจะต้องให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมดำเนินการเพิ่มเติมในการขอคุ้มครองชั่วคราวในการให้ศาลปิดแพลตฟอร์มเหล่านี้ เพราะเป็นการกระทำผิดกฎหมาย การโฆษณาตามเว็บถือว่าผิดกฎหมายสคบ.จะดูเรื่องการขายตรง และปปง.จะดูเส้นทางการเงิน ทางนี้กมธ.จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาอีก เช่นกระทรวงดิจิทัล กรมสรรพากร กรมทรัพย์สินทางปัญญา เข้ามาชี้แจงในวันที่ 30 มกราคมนี้ ส่วนการจะเชิญกองสลากพลัสมาประชุมด้วยหรือไม่นั้น เขาเป็นแพลตฟอร์มเอกชน เราจะเชิญเฉพาะหน่วยงานของรัฐ นายสมชายกล่าว ด้านพันโทหนุนสันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักสลากกินแบ่งกล่าวว่าฝากไปถึงผู้บริโภคทุกท่านว่าปัจจุบันนี้สำนักสลากกินแบ่งมีแพลตฟอร์มมานานแล้วที่อยู่ในแอปเป๋าตัง ซึ่งทุกใบมีฉลากขายถึง 17 ล้านฉบับ โดยจะขายเพิ่มเป็น 30 ล้านฉบับภายในปีนี้ทุกใบราคา 80 บาท และเราไม่ได้ขายเองมีผู้ค้ารายย่อย อย่าไปสนับสนุนแพลตฟอร์มเอกชนทุกบาทเข้าผู้ค้ารายย่อยทั้งหมด และที่สำคัญคือถูกกฎหมาย ย้ำว่ากองสลากพลัสไม่ได้เกี่ยวข้องกับสำนักสลากกินแบ่งแต่อย่างใด ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ